สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับก็ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ มาฮะตู้กาชานะครับก็จะมาวันพฤหัสที่ 22 นะครับ ซึ่ง รอบนี้เนี่ยเป็นตู้ FR ของ Cor นะครับแล้วก็ข้างตู้เนี่ยจะมีน้อง Gau นะครับส่วนตัวสุดท้ายที่ได้ปลดบอร์ด FR ก็จะเป็น องค์ชาย Noctis นะครับ สำหรับคลิปรอบนี้นะครับก็จะช้าหน่อยนึงนะครับเนื่องจากว่าวันจันทร์กับวันอังคารผมงานเยอะมากเลยนะครับซึ่ง กว่าจะเลิกงานก็ช้ามากๆเช่นกันนะครับก็เลยทำให้ไม่มีเวลาทำคลิปนั่นเองนะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ของตัวในตู้กันเลยดีกว่านะครับ เราก็มาเริ่มที่ตัวหน้าตู้เลยนะครับก็คือ Cor นะครับ สำหรับ Cor นะครับหลังจากที่ได้รับอาวุธ FR นะครับ ก็ทำให้ตัว Cor เนี่ย มาทางสายเคาน์เตอร์เต็มตัวนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยตัว Cor เนี่ยสามารถเล่นได้กับทุกทีมนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นบอสได้ turn ก็ดีหรือว่าจะเป็นบอสสวน turn ก็ดีนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้อาวุธ FR มาแล้วนะครับถ้าใครคิดจะเปิด FR โหมดของ Cor นะครับก็จะต้องเล่นไปทางเคาน์เตอร์เท่านั้นนะครับ สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นของ Cor ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับจุดเด่นของ Cor เนี่ยผมคิดออกอยู่4ข้อนะครับข้อแรก ตัว Cor เนี่ยจะมีการโจมตีก่อนออก action นะครับไม่ว่าฝั่งเราก็ดีหรือว่าฝั่ง monster ก็ดีนะครับ ซึ่งฝั่งเราเนี่ยถ้าเกิดจะให้ Cor ออกไปโจมตีก่อนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องได้รับ buff จาก Cor นะครับซึ่ง Cor สามารถแจก buff ให้เพื่อนได้1คนเท่านั้นนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่2นะครับ buff ที่ Cor แจกให้เพื่อนนะครับก็เป็น buff สายแทงนะครับก็คือลดค่า Brave damage ลด HP damage แล้วก็ป้องกันการเบรกนะครับ monster ไม่สามารถเบรก คนที่มี buff ของ Cor ได้นะครับ จุดเด่นข้อที่3นะครับตัว Cor เนี่ยมีโอกาสโจมตี Brave damage ลุงนะครับจาก Special Buff ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Special Buff จะอยู่ที่ stack 10นะครับ command ตีเลือดถึงจะเปลี่ยนไป แต่ว่าหลังจากที่ rework แล้วนะครับตัว Special Buff จาก 10 นะครับจะเหลือ 7 stack นะครับ แล้วก็ stack เต็มแล้วเนี่ยพอเรากด command ตีเลือดปุ๊บตัว Cor จะโจมตี Brave damage ลุงนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ buff ของคอเนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff ที่แจกให้เพื่อน หรือว่าเป็น special buff ก็ดีนะครับ มีความสามารถในการเพิ่มค่าต่างๆให้ปาร์ตี้ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับจุดเด่นของคอก็มี 4 ข้อนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ FR กันดีกว่านะครับสำหรับอาวุธ FR ของคอนะครับ อันแรกเลยนะครับ เมื่อคอเปิด FR Mode นะครับ FR Mode ของคอจะมีความสามารถดังนี้นะครับ1นะครับลด Brave และลด HP Damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ แล้วก็2นะครับ มีโอกาสที่จะตี Brave Damage ลุงนะครับ โดยการกด skill ธรรมดาหรือว่าการเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขนี้นะครับ เฉพาะคอเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการต้องบอกว่าเงื่อนไขการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับ เงื่อนไขที่1นะครับ โจมตี ก่อนออก action นะครับ จะได้ 5% แล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับ โจมตี Brave damage เกิน 9,999 นะครับ ก็จะได้ 40% ซึ่งเงื่อนไขของคอนั้นง่ายมากๆเลยนะครับ แค่ตี Brave damage เกิน 9,999 ก็ได้แล้วนะครับ 40% นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อเสียกันนะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยผมก็คิดออกอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ย เป็นเรื่องถ้าเกิดเราเล่นแบบบอสศูนย์ turn นะครับ ก็เรียกได้ว่าความสามารถคอก็จะ drop ไปเลยนะครับ ยกเว้นแค่ว่าการเล่นบอสศูนย์ turn เนี่ย จะไม่เปิด FR Mode ของคอนะครับ ก็จะสามารถเล่นได้ตามปกตินั่นเองนะครับ เหมือนสมัยก่อนตอนที่คอมาใหม่ๆนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอสที่มีการันตีเบรกนะครับ buff ที่คอแจกให้เพื่อนเนี่ยจะไม่สามารถกัน mechanic นี้ของบอสได้นะครับ ยังไงก็โดนเบรกถ้าบอสมี mechanic นี้นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่3นะครับ ถ้าเกิดเราเจอด่านที่บอสห้ามเด้ง Brave หรือว่าด่านที่บอสมีการ ลดเปอร์เซ็นต์การเด้ง Brave หนักๆเนี่ย damage ของคอที่จะออกไปโจมตี แล้วได้ damage สูงๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะด่านที่ห้ามเด้ง Brave นะครับ damage คอจะ drop ลงไปอย่างมากนะครับ ซึ่งผมไป test มาจากด่านซัมDY มัวนะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยถ้าเราไม่แก้ mechanic ก่อนเนี่ยจะไม่สามารถเด้ง Brave ได้นะครับ บอกเลยว่า damage ขี้หมูขี้หมามากครับ น้อยมาก สำหรับจุดเด่นกับอาวุธ FR แล้วก็ข้อเสียก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปตัวละครคอกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครคอนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีของไม่มีอาวุธของคอเลยนะครับ ก็น่ากดหานะครับ แต่ว่าอาวุธหลักที่เราจะต้องหาจริงๆก็คือ EX กับ LD นะครับ ส่วนอาวุธ FR เนี่ยถ้าเกิดใครที่คิดจะเล่นสายเคาน์เตอร์แบบจริงจังนะครับ ก็สามารถ ไม่ใช่สามารถเนี่ยต้องบอกว่าต้องกดหาอาวุธ FR ให้ครบด้วยนะครับสำหรับสายเคาน์เตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นสายแบบบอสศูนย์ turn แล้วต้องการ damage เสริม จากการกดออก action เนี่ยก็สามารถใช้คอได้เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าตัวคอเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้กับทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมบอสศูนย์ turn ทีมเคาน์เตอร์ประมาณนั้นนะครับ ก็ บริหารทรัพยากรกันดีๆนะครับสำหรับการกดหาคอนะครับ แล้วก็ ดูสไตล์ตัวเองด้วยนะครับว่าตัวเราเนี่ยชอบเล่นสายไหนนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบเล่นสายเคาน์เตอร์เลยเนี่ยอาวุธ FR ก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นสายเคาน์เตอร์อาวุธ FR จำเป็นมาก แต่ถ้าเกิดเราเล่นสายบอสศูนย์ turn ก็หาแค่อาวุธ EX และ LD ก็พอแล้วนะครับส่วนใครที่ตั้งป้อมว่าตัวคอเนี่ยเราจะกดอยู่แล้วเนี่ยผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆท่านนั้นกดออกง่ายๆนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีทรัพยากรกดในตู้ถัดไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้อวยนะครับก็ลองคิดวิเคราะห์ จากที่ผมบอกรายละเอียดข้างต้นไปนะครับแล้วก็ดูว่าตัวละครคอเนี่ยมันเหมาะกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็การเล่นสไตล์ของเราเนี่ยมันเหมาะกับ สไตล์แบบไหนประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครคอนะครับ เราก็มาดูตัวที่2ของตู้นี้นะครับก็คือน้องเกานะครับ สำหรับน้องเกานะครับ อย่างแรกเราก็มาดูจุดเด่นก่อนนะครับซึ่งจุดเด่นเนี่ยที่ผมคิดออกมีทั้งหมด2ข้อนะครับข้อแรกเนี่ยตัวน้องเกานะครับสามารถ buff ธาตุดินให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนได้นะครับ พร้อมกับแปะ debuff แพ้ธาตุดินนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่2นะครับตัวน้องเนี่ยเป็นสายเคาน์เตอร์นะครับซึ่ง เป็นการเคาน์เตอร์ที่ดีนะครับเนื่องจากว่า ตัวน้องเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับ damage แทนเพื่อนนะครับ ขอแค่ให้เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยโดนโจมตีตัวน้องเกาก็จะออกไปเคาน์เตอร์ทันทีนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ของน้องเนี่ย ก็มี2แบบอีกนะครับแบบแรกเป็นเคาน์เตอร์เติมเลือดให้ปาร์ตี้ แบบที่2เป็นการเคาน์เตอร์โจมตี monster นะครับซึ่งหลังจากที่ได้รับการ rework นะครับ buff ธรรมดากับ buff ปกติเนี่ยจะแยกกันนะครับเดี๋ยว รายละเอียดก็ ที่ผมจำได้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเสียของน้อง Gau นะครับก็ถ้าเราเจอบอสดูดธาตุดินนะครับก็เก็บไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปตัวน้อง Gau กันนะครับสำหรับน้อง Gau เนี่ยในความคิดผมนะครับตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้รับการ rework มานะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาไปเล่นกับทีมเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่า ยังไงตัวละครที่มี FR แล้วเป็นสายเคาน์เตอร์แท้ๆเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน้อง Gau จะต้องรอให้ได้อาวุธ FR กับอาวุธ BT ก่อนนะครับน้องถึงจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งแน่นอนนะครับ สำหรับตัวน้อง Gau เนี่ยถ้าใครอวยนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกดหาได้เลยนะครับเพราะยังไงตัวละครที่เราอวยเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่จะกดหาน้อง Gau เนี่ยกดออกง่ายๆนะครับ ยิ่งกดฟรีแล้วได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าตู้นี้มีการกดฟรีอีกหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อวยนะครับผมก็ขอบอกแค่ว่าตัวน้อง Gau เนี่ย มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเนี่ยจะตัดสินใจนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายของตู้นะครับก็คือองค์ชาย Noctis นะครับซึ่งองค์ชายน็อกเนี่ยก็ไม่ได้รับการ rework ใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแค่ปลด FR board เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถ ของตัวองค์ชายน็อกเนี่ยสามารถดูได้จากคลิปรีวิวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็ง่ายๆเข้าไปที่ playlist นะครับแล้วก็เลือกรีวิวตัวละครนะครับ ในนั้นจะมีรีวิวตัวละครทั้งหมดที่ผมทำไว้นะครับไปดูตรงนั้นแทนนะครับ ส่วนสรุปตัว Noctis นะครับถ้าเกิดใครที่อวย Noctis แล้วยังไม่มีของนะครับก็สามารถกดหาได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆท่านนั้นนะครับกดออกง่ายๆตั้งแต่กดฟรีเลยนะครับจะได้มีทรัพยากรไปกดตู้ถัดไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อวยนะครับสำหรับองค์ชายน็อกเนี่ยผมก็คงแนะนำให้ข้ามนะครับรอให้องค์ชายน็อกเนี่ยได้รับอาวุธ FR แล้วก็ rework อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ตัวองค์ชายเนี่ยกลับมาใช้งานได้แล้วก็เฉิดฉายอีกครั้งแน่นอนนะครับ สำหรับองค์ชายน็อกก็มีเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆของทั้ง3ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Cor FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ